มาแล้ว
นี่หมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วหวยที่คอยตอนเที่ยง
เอามือส่งมา เอามันคือแสงแห้งไหนเดี๋ยวท่านผู้ชม
โอ้คือมืดแท้
มืดนั่นละ
ดูท่านผู้ชม
เอาดิ
เดือนสกาวอยู่
วันนี้เนาะ
หมดก่อนเมื่อไหร่ 15
ในความมืด อ่ะ
เจ๊ซื้อแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชม
ซื้อแล้ว
แสนหนึ่ง
ซื้อเสียง
อ้าวคือบ่มีจักคน
ว่าซื้อไว้แล้วเจ้า
บ่อยากถูกหวยกันบ่หรอ
เอา
ซื้อไป60 บาทมาใส่
แต่ว่ามักเพราะว่ารถเกียร์เนี่ยเร็วเห็นเพิ่นนั่น
บ่อยากถูกหวยกันบ่
สองอยู่มันก็เยกับ
หวยที่รอคอย
ห่วง
ที่นัดกันไว้ว่าตอนเที่ยงเด้
จอดได้ยังล่ะแม่
โอ้ยเดือนสกาว
เจ๊ไปเห็นหุ่น
โอ้ยมันต้องเห็นพุงดอกมันเห็นพุงอยู่
เจ๊แดง ว่าได้ยินว่าด้วยจะซื้อกระเจาะจังมือส่งมาเจ๊แดงเปล่าโทรไปซื้อเลยเป็นจังใด
เนาะ เออแม่นซื้อตัวใดล่ะแม่
ซื้อแล้วแสนคูณแสนจะเอาด้วยหรือเปล่า
แสนคูณแสนติ
จะเอานำบ่ เอาคนไปใส่เบิดคือบ่มาเบิ่ง บ่มาบ่ นั่นนี่นี่ ครบพันคนกันจังสิบอก
เอาน้ำเจ๊แดงจักหาตัวก็พอ
บอกว่าวันที่26คนโทรมาอยู่
เอา
ที่
เพราะว่า โอ้แต่ว่ามักอีหลีเด้อลูกจับมาที่แรกได้12
นั่นบอก
แม่นจับขึ้นมาที่แรกน่ะ เพราะว่าก่อนสิขอนั่นก็ขนคิงลุกแล้ว คิวเขาอะให้เมื่อคืนเนี่ย
มามาค่ะท่านผู้ชมแช่แช่แช่ เลขมาตอนเที่ยงเลขที่รอคอย
เลขที่รอคอยเจ๊แดง
แม่น
ก็ค่อยเลขหมดก็วันไหน15เนาะ
แม่น
แม่นมันมาเป็น
ไหน 15บอก
แม่น
แม่นเลขงวดก่อนมา
ที่ว่าเจแดงเครียดๆนะวะ
15ที่เว้าให้พระหัตถ์ว่าเป็นหยังบ่บอกนะ
ค่ะ
ที่แดงเจแดงมันเครียดๆนะวันนี้มันซื้อไป
พระหัตถ์เป็นหยังจังบ่บอกว่าเลขเจ้ามือเขามา แต่งหน้าก่อนออกกล้อง
บอก
โอ้ยหน่อยๆคนหนึ่งสิบ่บอกดอก
เอาคือสิบ่บอกก็บอกเพิ่
โอ้ยเจ๊คือจิต
ครบ
นแหน่
ใจร้ายแท้
พันคนนี่แม่ล่ะบ่ทันถึงร้อยอยู่
เอา
ก็จัง 400,000
เขาเจ้า บาด
เลขปิดค่ะท่านผู้ชม
อ๋อไลฟ์สด YouTube บ่
เลขบ่มีที่มา
ป๊าด
ฮ่า บอกท่านผู้ชมตัว เนาะมีหยังก็บอกกันตัว
บ่
นัดกันไว้ลงคลิปบ่ทันเด้
มื้อนี้ มื้อนี้เจ๊แดงใส่เสื้องามงาม
ใส่สีแดงที่เดือดสกาวเลย
ลงคลิปบ่ทันเด้
แม่น เพิ่นย่างออกมาจากห้องโอ้ใส่เสื้องาม
ลง
เออ
ลงคลิปบ่
แท้
บ่
ทันไป
เพิ่นออกมานี่ว่าเอาสีมาใส่แดงคือกันคักแท้
ครบพันคนบ่บอกเด้อมื้อนี้
บ่บอกบ่ต้องบอก
ก็บอกว่าต้องบอกเดี๋ยวหมดกับพี่เดือนสกาวจะลงคลิปท่านผู้ชมไปเบิ่ง
อ่า เออ
เออ
ท่านผู้ชม ทางคนก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ จะให้เขาแชร์ไปทำไมจะให้เลขมันดังแล้วมันอั้นเหรอเพิ่นว่าแม่บอกเพิ่นเนี่ย
เลขปู ห่วย
เอาแซ่ก็เป็นกำลังใจให้เฮาตัวเนาะ
แชร์ไปโลดอั้นมาอั้นมันก็อยู่ที่เจ้ามือดอกอันนั้น
โอ้ยก็มืดๆเนาะเฮียนก็ได้เปิดไฟแหน่เพียง
โอ้มันน้องมืดได้นี่ เลยเห็นเบิดทุกหูหมขน
เบิ่งเบิ่งหน้าเจ๊แดง
หน้าใส
201
โอ้แม่ก็สำคัญละใจเย็นๆปวนโอ้ย
เอาครีมมาโฆษณาขายก่อน ครบ1,000จึงสิบอก
เอาให้เจ๊แดง
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเดือดสกัดสิบอก
มืดบ่ค่ะท่านผู้ชมมืดบ่มืดบ่
นี่เลขอยู่นี่เดี๋ยว
มืดบ่ตัวไหนเจ๊แดงสั่นคุณธัญพร
เลขไม่มีที่มา
ขอน้ำแน่เลขงวดก่อนเจ้ามือ
เลขไม่มีที่มาค่ะ
ที่ศูนย์ให้พระหัตถ์นะว่ามันหูว่าเจ้ามือโทรมาบอก
เดี๋ยวก็จะให้ความรู้เรื่องครีมแหน่จักหน่อยเอาให้เจ๊แดงโฆษณาก่อน
เลขว่ามีที่มาอันนี้ในกลุ่มค่ะในกลุ่ม
อันนี้สกินแคร์ แคร์สกิน
เอาท่านผู้ชม
แคร์ยูสกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กลางคืนนี่กลางคืน อันนี้กลางเว้นแคร์กิ
ในรายการเด้อ เลขไม่มีที่มางวดก่อนได้15มาแล้วงวดนี้เน้นๆ 2112
โอ้หอมสบู่หอมหอม สบู่หอมอีหลีค่ะท่านผู้ชม สบู่น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุก
เลขปิดเด้อค่ะเลขปิดเลขว่ามีที่มาเลยคือเลขปิด
กูต้าไข่มุกอันนี้กลางคืนอันนี้กลางวันเจ๊แดงถ้าไม่ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ
ปิดเขาปิดตัวนี้ แต่ว่าถูกบ่ถูกเข้าก็ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ถึงบอกท่านผู้ชมเจ๊แดงทดลองใส่อยู่2 เดือนเบิดไปชุดหนึ่งแล้ว
อันนี้คือในกลุ่มอันนี้เป็นเลข
2เดือนกว่า
อันนี้เป็นเลขประมูล
ชุดนี้ใส่ได้2 เดือนกว่าเจ๊แดง
เลขประมูล52 ของเจ้าแม่ฟองเบียร์
ทาทุกวันเด้อค่ะเจ๊แดงไม่เคยวันไหนที่จะไม่
เลขประมูลตัวใด เดือนสกาว
เลขประมูล
ทา
เลขประมูล 52
ต้องทาทุกวันครีมทาผิวกับ ทาทุกมื้อค่ะ
เลขประมูล52เนาะ
ครีมนี่ยิ่งบ่ได้เลย
แม่ฟองเบียร์กับ
เป็นหยังคือมาตรงกับเลขเดือนสกาวแท้
ทาทุกเช้าทาทุกแลง
เนาะเดี๋ยว
โอ๊ยไปคุยไกลๆกันเนี่ย
แต่บัดนี้เจ้ามือก็มาอ่าน
สิโฆษณาขายของก่อน
บ่เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวงวดสิมานี่เฮาจังสิบอกมื้อสุดท้ายคือจังซี่ล่ะ
ได้ 500 คนแล้ว งวดก่อนนี่
รอเบิ่งว่าไผสินั่น
โอ้เดี๋ยวซื้อบ่ทันบ่ เขาสิปิดก่อนเขาปิดบ่ายโมงพุ่นดอก
นะคะ
อันนี้ยังอีก 30ครบ1,000คนก็บอกเอา
แล้วก็
<laughs> รอเลขเจ๊แดง
เอ้า เลขลุงสิงห์มันจะใส่อีก231บาดนี้
231เลขลุงเสียง
231กับ57เอ้าเปลี่ยนบ่
มาแต่ไส
เลขลุงสิงห์เปลี่ยน
เลข 57 เจ๊แดงเราบ่ได้ซื้อ
เลขลุงสิงห์เปลี่ยน
ค่าใช้จ่ายเยอะขอเด็ดๆนี่แหละว่า
อ้าวคือเป็น 231
อย่าว่าอั่นบอกบ่ถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็บ่ได้อั่นบอกหวยเองได้ยินต่อแล้วก็มาบอกท่านผู้ชมต่อ
เลขลุงสิงห์ แฟนคลับว่าเลขลุงสิงห์
งวดก่อนพระหัตถ์เพิ่นถูกกัน
ท่านผู้ชม เลขลุงสิงห์เปลี่ยน
15นั่นเป็นความชอบของเพิ่นว่า
เปลี่ยนเป็น 231
ลุงสิงห์อยู่ไส
ปีที่แล้วมันออก15ปีนี้จะออก15เพราะว่างวดก่อนน่ะ
เอาท่านผู้ชม
ออก59มันก็ มา
เลขลุงสิงห์เปลี่ยนว่าซั่น
59 อีหยังน่ะ
อ่ะ
231
เพิ่นก็
โทรศัพท์เจ๊
กับ
เลยมัก
แดงเนี่ย
75
บัดนี้มื้อสุดท้ายเพิ่นเพิ่มอีก50,000เพราะอิหยังเพราะว่าเจ้ามือเขาโทรมาบอกเจ้ามือว่าหวยมาตัวเดียว15หรือ51ว่าซั่น15บ่
15มา15
15มันออก 51งวดนี้มาตัวใดนี่รอครบโอ้ยพันคนแล้วเอาพันคนแล้วสัญญาก็เป็นสัญญาค่ะท่านผู้ชมรีบซื้อผู้ใดได้ยินแล้วรีบออกไปซื้อ
งวดนี้มันตัวใดพันนี่ เอา งวดนี้มันตัวใด
ผู้ใดบ่ได้ยินเขามาเบิ่งใหม่
51เอ้ยบ่แม่น 21ว่ะหรือ12
21ตัวตรงมัน21ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อตัวตรงมัน21
ตัวตรง
ตัวเต็งมัน 21
ท่านผู้ชม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ
21แต่ว่าน้าขวนสัมภาษณ์น้าขวนหมู่บ้านนี่คุยกันโดนลืมลงคลิปให้ท่านผู้ชมน้าขวนว่าเลขมาหนึ่ง
เอา
เลขฟันธงมาหนึ่งเป็นหลัก
1กับ 2 หนึ่ง
เลขฟันมันหนึ่ง
สิบ
เดียวเลย
ฝันเห็นแต่เด็กหน่อย
เพราะฉะนั้นเฮาเพิ่นเลยว่า18แม่เลยว่า18บ่18ก็15ตัวเก่า
21 15ตัวเก่าหั่นล่ะ
นะท่านผู้ชมบัดนี้เลขบังเอิญมื้อนี้ได้มา21เฮาก็จัดไปเลย12เพราะว่าเลขหลัก1 มาเป็นหลัก10เอาออกรีบออกไปซื้อค่ะ
100,000 ละ สอง เอาท่านผู้ชมแชร์ไปแชร์ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเข้าไปหาซื้อกันนะคะ
12 12 21 เนาะค่ะ
เอานะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ฝากไปหาซื้อเนาะ 1221แต่ว่ามาจัดไปแล้วมื้อเช้ามาแห้งท่านผู้ชม
น่ะ21 51 มาล่างว่าซั่นเด้ เพิ่นให้มา 21 งวดก่อนเพิ่นให้มา15 มันออก 51บ่
ลูกไส้กะไหเนาะ เอียงจะมาตรงกันปานนี้
มักอยู่เด้
แมนงวดที่แล้ว
มันออกบนบ่มันออกบนบ่
เพราะว่าเลข มันไปเบิ่งมอไซค์แหน่12น่ะข้อยก็ยังอีฮ้อนอยู่
แมนออกบน เลขอยู่ตรงไหน 12
อ๋อเลขมอเตอร์ไซค์ใหม่
เอาเย
อยู่กุญแจ
12 เลขอยู่ตัวถังมัน
ปูอยู่หันเพิ่นให้หนึ่งแหมเยก็ได้สองปูก็ได้ให้สองมาก็เลยให้หนึ่ง
อ๋อ
เลขนักขวนบ่ได้ตัดต่อคลิปลงหมู่บ้านบ่มีเวลาแหมนักขวนได้มา
เพิ่นให้หนึ่ง เยก็เลยให้ฮ้อนอยู่
สัมภาษณ์เพิ่น
มักบอลเดือสเกา
นักขวนได้มา 1 หลัก
บ่มักก็สิซื้อตัวงวดที่เขาเจ้าถูกหลาย
10 งวดก่อน
วันที่แล้วเดือสเกาเสียใจน้ำเดือสเกาซื้อ 15
อ๋ออย่ามาเว้าอยู่นี่หลายไปเว้าไกลๆท่านผู้ชมสิหนวกหู
เออ โอ
โอ้ย
จักเสียงไผเป็น้เสียงไผ
ย
เจ๊แดง
สิน้องฮู้หยังล่ะ
เนาะ
เออ
เจ๊แดงบ่ซื้อไว้ 39 ต้นโดนๆซื้อจนเศร้า
โอ้ยท่านผู้ชมล่าดอก ไอ้เจ๊แดง
ซื้อจนเศร้ามัก
แม่
97กับ
บอกอยู่ผู้เดียว
39 ซื้อไว้นั่นน่ะ
เอา ล่าละค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
ต่อมานี่เอาบอกท่านผู้ชม
หนู
ถ้าถูกทำบุญกับ
ก่อน
เฮงเฮงรวยๆค่ะท่านผู้
เจ๊แดงบ่
บ่
ชมบัวบัวบอกกับเจ๊แดงแล้วล่าละค่ะท่านผู้ชม
บ่ถือบ่ฉันบ่บอก
บ่บอกว่าต้อง
สวัสดีค่ะ
บ่ต้อง
บอกฮู้แล้วฮ่าฮ่า
เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาถ้าถูก
365
น่ะปากไว้แท้ๆบ่ทันได้
เอา แม่นบ่สั่นกระเดาแหม
บ่ทันมีขอต่อรองกับท่านผู้ชมเลย
บ่บ่
มีลวดลายมีขอต่อรองแหน่
บ่แม่นมันตัวไหนก็บ่ทันได้ฮู้เนาะ
เพราะว่าถ้าถูกนี่เจ๊แดงจะได้ไปทำบุญ
ควร
เอาเงินส่วนนี้ทำบุญนำเพิ่น เพิ่นให้มาคือว่าเพิ่นต้องการ
ตัวไหนล่ะเจ๊
ซื้อเสื้อผ้าไปแจกชาวเขาชาวดอย
อืม อืม
เพิ่นสิเอานำเสื้อผ้าไปแจกคนที่บ่มีประเทศพม่าหรือประเทศทั้งดอยทั้งป่าพุ่นล่ะ เพิ่นให้มา365เจ๊แดงไปแล้วพันคูณพัน
บ่ อ๋อ
พันคูณพัน ถ้าถูกมันได้ทำบุญนำเพิ่นหลายๆโลด มันได้ทำบุญนำเพิ่นหลายหมื่นเพิ่นสิซื้อเสื้อผ้าไปแจก
ซื้อตะเลขละเฮาอยู่นี่
365 ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงได้มานะ เพิ่นบอกมาเฮาก็บอกต่อเนาะค่ะเพื่อจะได้บุญนำกัน 2,000 แล้ว 2,000 แล้วเลขที่รอคอยนั่น1221ค่ะท่านผู้ชมตัวตรงเพิ่นให้มาน่ะ21 21ได้มา21ค่ะท่านผู้ชมมื้อสุดท้ายแล้วสิบ่มีคนมาเบิ่งหลายดอกสิบ่ดังดอก
เฮ้ย
ฟ้าวไปซื้อ
บ่แม่นแล้วเลขเขาปิดแล้ว
บ่ทันได้ปิด
โพยน่ะปิดแล้ว
กรุงเทพซื้อได้บ่าย 3พุ่นนะ
เดอะสกาว
บ่าย 3:30ยังซื้อได้กรุงเทพ
ชาแนล
บ่าย 3:30เลขก็ออกแล้วเนาะ
เออ
บ่าย 3ซื้อก็ซื้อได้
บอกคือ
แม่นำเจ้ามือใหญ่บ่าย 3ก็ซื้อได้แม่
บ่มีเงินซื้อเฮ็ดจั่งใดยืมเจ๊แดงก่อนแหน่
อ๋อ มายืมเถอะ
เพราะมันซื้อเบิดหลายแล้วแหม ยืมจักแสนแหน่
ซื้อเบิดหลายคือกันเด้
พุ่นน่ะ ร้านเจ๊แดง
ซื้อเบิดหลายคือกัน
พุ่นเจ๊แดงแฮ่งเบิดหลาย
มานำมื้อนี้มานำมื้อนี้เบิดหลายหมื่นซื้อแต่มื้อวาน
บ่แม่นเราซื้อแต่มื้อเดียวมันบ่เป็นหยังดอก
เช็กเบิดแล้วหลายหมื่นแล้วบัดนี้มามื้อนี้มาผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาซื้อซื้อซื้อ
100,000นี่จะแบ่งเท่าไหร่นี่
อ๋อ หึ
100,000แบ่งคนละเท่าไหร่นี่
เสี่ยวเท่าใดหมดเสี่ยวเท่าใดซื้อไว้ 100,000เอา5,000เออหมดเอา5,000
มุดเอาหา
ก็แบ่ง คนละครึ่ง
เดือนเอาเท่าใดเดือนคนละครึ่ง
ไปเอา สี่
เอาตัวเท่าใดตัวละหมื่นบ่
โอ้ตัวละ5,000เลย
โอ้ตัวละ5,000 2112โอ้ตัวละ5,000เดือนจะกาวตัวเท่าใด
เอาอย่างละตัวละ40,000
40,000เออ แม่เอา50,000ก็ได้50,000กว่า คันถูกได้ท่านผู้ชม100,000 นี้
บ่แม่น มันซื้อนำกันเนาะ
100,000นี่สี่100,000นี่1,200 บาทเราซื้อได้100,000
อืมแม่นอยู่
เจ๊แดงซื้อไว้แสนคูณแสนก็สิเป็น
ก็ได้หก
อัน 4,000 4,800เนาะ
อ้าวนอนแม่เปีย
4,800 บนล่างกลับไปกลับมา4,800ถ้าถูกบนก็ได้แสนถูกล่างก็ได้แสนถูกกลับก็ได้แสนตัวตรงก็ได้แสน
อืม แต่ว่าเอานำ40,000
แสนคูณแสน100คูณ100น่ะกันท่านผู้ชม
เออบ่แม่นว่าแสนหนึ่งสั่นเด้
100
แสนของเรา
100คูณ100 100ตัวนี่มันก็จะเป็น100ตัวเป็น100,000 10ตัวเป็น10,000 20ตัวเป็น20,000 100ตัวเป็น100,000
บ่รู้เรื่องดอกบอกเขาคุ้มเคียกันนี่นะบางที่ก็จะมันขายบ่คือกัน
100,000นี้เราจ่ายเงินไป1,200 บาทค่ะเป็น100,000
อืม
ถ้าเรากลับตัวบนล่างด้วยมันก็เป็น4,800
4,000 แม่น
4,800ถูกกลับตัวใดบนล่างเฮาก็ได้เบิด
เราต้องเฮ็ดเป็นคลิปลง
4,800ผู้เคยอยู่ต่างจังหวัดก็ฮู้อยู่ ว่าแม่น4521ค่ะ21
สี่หาได้ใส่เย็ก
แม่น 365นี่เลขอันถ้าถูกแล้วร่วมทำบุญกับเจ๊แดง365ทวนเลขสามตัวแน่365ค่ะ365ที่เขาเจ้าอันถ้าถูกแล้วร่วมทำบุญเพิ่นสิซื้อเสื้อผ้าไปให้เด็กน้อย ที่บนเขาบนดอยหรือทางพม่าเพิ่นผู้ที่เขาขาดแคลนล่ะ ไอ้เลขที่รอคอยว่าตอนเที่ยงจะมาเนี่ย21 21ค่ะ
เอาก็ได้บาทละ70 นึงว่ะ
21 ตัวใดอันที่แม่ อัน
21นี่แหม
ที่บ่เข้าไปเว็บแม่น่ะ
เขามันเขาทะเลได้
หรือได้ยิน หรือเจ้ามือได้เจ้ามือก็เบิ่งช่องของเจ๊แดงอยู่เด้นี่ คันแม่นเขานั่นก็แสดงว่าเพิ่งรู้มา
บ่แม่นเลขมันปิดพอดีมันเป็นเลขปิด
เพราะว่าเจ้ามือมาวางลิงก์ในช่องแม่ก็
บ่
เออเขาก็สิฟังแม่
บาทละ70นึงแหม
เออ70บาทละ
แทนที่สิได้เต็มก็บ่ให้ได้เต็มเลยเนาะ
70 ก็อยู่กรุงเทพเลยปกติบาทละ95แม่นบ่ หรือ90เจ้ามือว่า90พอเห็นเลขเข้ามาจั่งซี้ก็สิให้70 บาทละ70ก็เท่าธรรมดาเนาะที่ออกอยู่กรุงเทพเนาะกรุงเทพบาทละ65
โอ้ พันคูณพัน
พันคูณพันก็ได้70,000 20,000ซื้อในเว็บโอ้ยก็สิซื้อคือกันละเอาคือบ่ซื้อเว็บแม่
อืม เอามันท่านได้เขาได้แหมท่านได้กดเห็นหยังได้แหม
เข้าได้แม่ยังแชร์ไปให้อยู่นั่นดิ
แช่ใส่
ใน Messenger น่ะ
มันบ่ขึ้น
ขึ้นกดเข้าไปไลน์มันจะขึ้นโลด
เออจังฟ้าวมื้อหน้าเอาเป็นรอบเอาเป็นเดือนหน้า
อ้าวก็มื้อนี้ล่ะ
โอ้
สิได้เปอร์เซ็นต์นำแหน่
รหัสมาแล้ว
สิได้เปอร์เซ็นต์นำแหน่
นั่น
เว็บ
ซื้อได้หลายแล้วเด้อนี่
เว็บอยู่
ฮะ
ซื้อได้หลายรถกู
อ้วนน่ะ
เขาปิดตัวไปค่อยมึงนี่หั่น
แสนคูณแสนเขาปิดแล้ว
เอาเขาไปหกค่อยแต่ว่าค่อยยังไงเดียวไป
แม่นบ่ บ่
มันจะส่งกูไปมึง
เจ้าซื้อบ่ล่ะ
อ๋อ
แต่กูซื้อ10ตัว
เอาตัวหน่อยแท้ได้มาก
เรื่องเที่ยงก็ออกเนี่ยเขาบอกนะแต่ว่าซุ่มเขาว่าเขาก็มันอยู่ดอก
โอ้ แต่ว่าก็บ่งามเด้
อ๋อ
เอองาม
เพิ่นบอกว่าลางเที่ยอย่าเสียทั้งหมดเด้อล่ะ
มันบ่งาม มันบ่งามดอกเพราะว่า
โอ้ยนะขวัญได้หลักหนึ่งมา
เอาข่อยได้ซ้อมมาพอดี
แต่เจ๊สิเป็นจังไดหรอวะ
เขาจะได้ตัวไหนมาบ่เนี่ย
แต่ทำเขานี่นะสองหนึ่ง
20 บ่
นี่ตัวเพิ่นมาบอกค่ะท่านผู้ชม
บ่
ตัวเพิ่นมาบอกแล้วว่า ลางเที่ยก็ถูกลางเที่ยก็บ่ถูกอย่าเสียหลายเพิ่นว่า
เฮาก็ซื้อไว้คือเก่าล่ะ
เออเคยถูกก็ซื้อไว้ล่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าเสียหลายลางเที่ยก็ถูกลางเที่ยก็บ่ถูกซื้อตัวตัวเดียวเนาะ มาล่าสุดตัวเดียวแค้นๆถูกก็ถูกบ่ถูกก็ บ่ถูกตัว
โอ้ยเอาไปมาซื้อทุกตัวให้มันเบิดไปเรื่อยบ่ถอย
บ่เป็นแสน
เฮ้อ
เบิดแหะแสนคือเก่า
เจ๊แดงน่ะแสนนึงเนาะแต่ว่าอีเดือนสกาวบ่ฮอดดอกเพราะว่าเพิ่งสิซื้อเลขมื้อนี้ แต่ก็เบิด
รวมเบิ่งมื้อเช้านี่50,000 วันนี้มาซื้อเนี่ยมันอีกเพิ่มอีกก็สิบ่2-3 หมื่นอยู่บัดนี้
ก็สิแสนนั่นล่ะ อืม ซื้อเบิดเป็นแสน
จุดธูปไหว้พระเมื่อเช้าเข้า91เอาเป็นลักค่ะเป็นลัก คุณพิมพ์สวัสดีค่ะล่าสุดตัวไหนล่าสุด21ค่ะ21
2112บอกกับเจ้าเนี่ย
2112
งวดก่อนมันได้15มามันยังออก51
เอองวดก่อนได้15มาออก51ที่ว่าเลขรอตอนเที่ยงนั่นล่ะค่ะ21แต่ว่าเลขเจ๊แดงซื้อไว้พันคูณพันนี่มัน365เด้อค่ะ 365อืม
พันคูณพันเลยบ่ ซื้อใส่
ซื้อกรุงเทพ500คูณ500ซื้อนี่300คูณ300ซื้อนั่น200คูณ 200บ่รู้
อ๋อ ฟันดีบ่นี่ บ่ฟันเลย
บ่เคยฝันดอก
โอ้บ่ละเนอเจ้าก็ฟันตลอด
โอ้ยมีงวดเดียวนั่นล่ะ
เจ้าฝันว่าเจ้าได้แก้ผ่านนี่
โอ้ยมื้อนั้นไปเล่นไพ่เสีย <laughs> เลยฝันว่าแก้เครื่องเดือนสกาวแก้เครื่องหนึ่ง
โอ้บ่เกี่ยวดอก ฝันแม่นเด้กันบ่ได้ใส่ชุดนอนเนาะ
มีคนมาบ้านกับแก้เครื่องหนึ่งใส่แต่เสียมาหาเดือนมาถามหาเดือนสกาว
นั่น
ก็เออก็ใส่เสียมาข้างล่างว่าใส่เห็นแต่ก้น
เอาบ่ โอ้สวย
มานี่เอ้าแม่ก็บ่ใส่ใส่แต่เสีย ไปเล่น <laughs> มื้อนั้นเสียเกือบพันโอ้ยเนาะมีโอกาสมีว่างๆมื้อเดียวฝนตกบ่ได้ไปไสเลยได้ไปเล่น
นั่น เออ ไปเล่นไพ่
ปกติจะบ่ได้เล่นจักเที่ยดอก ไปทำแต่งาน
ว่า
มันมื้อนั้นฝนตกบ่ได้อันก็เลยไปเล่นน้ำหมู่นิดหน่อย
ใครสมอง
สบู่เด้อค่ะสบู่น้ำนมข้าว แล้วก็ครีมกลางวันครีมกลางเวนเออครีมกลางวันครีมกลางเวนครีมกลางเว้นครีมกลางวันแล้วก็ ครีมกลางคืน Night Day Night Day ค่ะ เจ๊แดงใส่อยู่ใส่มา2 เดือนกว่าแล้ว แล้วก็จะใช้ต่อไปค่ะ รู้สึกว่าหน้ามันนวลเฮาอาบน้ำมาแล้วมันก็นวล เฮาทาตัวกลางวันลงไปมันก็นวล วันนี้มันก็ทำให้ทารองพื้นง่ายทารองพื้นนิดเดียวก็ขาวเวอร์เลยค่ะ เนาะค่ะ แต่อัน สบู่นี้เป็นสบู่น้ำนมข้าว
ขาย เอามามีคนทักมาแล้ว
ชุดหนึ่ง1,350 บาท บวกค่าส่งแค่50ค่ะ ปกติค่าส่งมันจะ67ประมาณนั่นแหละ เนาะประมาณ60
บ่ส่งฟรีบ่
ส่งฟรียังไง บวกค่าส่งอุ้ยส่งฟรีหลายค่าส่งต้อง60กว่าบาทพุ่นเด้ประมาณ67 บาทค่าส่ง
มันต้องใช้กันกระแทกด้วยท่านผู้ชมเพราะว่ามันยานมันแตกนะ
มีสิกระแทกไหนใส่กล่องเฮามีถุงใส่ให้อย่างดี มีถุงใหญ่ มีถุงนี่แล้วก็มีถุงใหญ่ แล้วก็มี ห่อลงไปในนั้นมันบ่แตกดอกยังไงก็บ่แตก เราก็มีแผ่นให้ด้วยเปอร์ซัวให้อ่านด้วย เปอร์ซัวให้อ่านพร้อม มีเปอร์ซัวให้ด้านนั้นนี่นะ แล้วก็มีถุงพลาสติกของเป็นบริษัทเองให้มาพร้อมห่อให้พร้อมอย่างดี บ่แตก21ค่ะ21เลขปูมาใหม่อ๋อจ่าย45นั่น ก็เป็นหยังยังจ่าย45ได้ยินเจ๊แดงบอกบ่ เลขปูดำมื้อเช้าเข้าส่งแล้วค่ะใครไม่ยังไม่ได้ดูของพระหัตถ์กับของเดือนสกาวส่งมื้อเช้านี้ได้581กับ97 97ก็ซื้อบ่ได้ค่ะ81 18ซื้อได้อยู่58 85 15 51ก็ซื้อ6กลับ ลุงเสงได้ตัวใหม่ได้ตัวใหม่มาปกติบ่ได้ตัวใหม่เป็นหยังได้ตัวใหม่มา ตัวใดก็ ตัวใดก็หวยลุงเสงมาใหม่เดือน คือว่า57 13 57นี่แหละ1357ละ21เลขอาจารย์ชัยชนะมาดูตะกี้บ่โอ้อันนี้บ่แม่นบ่เกี่ยวกันเด้อค่ะ ไม่เกี่ยวกันกับอาจารย์ไหนหวยที่เราได้มาเนี่ย ไม่เกี่ยวกันกับอาจารย์ใด มันอาจสิไปตรงกัน มันอาจสิไปตรงกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ไหน เลขปูเมืองเพิ่น อ๋อเลขลุงเสง231บ่ อ๋อแม่น เลขอาจารย์ เลขปูเมืองไปหมู่บ้านบ่พ้อเพิ่นเพิ่นบอกว่า ไอ้ เพี้ยนข้างๆยายเจ้าของนกนั่นเพิ่นว่า เขามาหาปูเลยบอกว่าผู้ชายสองคนจูงงัว งามคู่ ผู้ชายสองคนจูงงัวงามคู่อยู่โอ่งนั่นก็บ่มีน้ำมนต์ค่ะ ว่าให้เพิ่นทายน้ำมนต์มาให้เพิ่นก็บ่อยู่แหมเพิ่นไปแต่บุญกฐินไปแต่โรงทานทุกมื้อทุกมื้อปู่เมืองก็ได้97ซื้อต่องวดแล้วแม่นอยู่97ก็ซื้อปอเปียบอก97ก็ซื้อไว้แต่พุ่นล่ะสวัสดีค่ะ คุณสำทรงสมทรงบ่ เลขลุงเสง321 21เจ้าเดียวที่พหัสได้งวดที่แล้วอยู่บ่จ้ะบ่เด้บ่แม่นแม่นแม่นที่พหัสได้น้ำเพิ่นนั่นล่ะ นั่นล่ะ ที่พหัสได้น้ำเพิ่นล่ะ ผู้364ตัวเดิมตัวเก่าบ่เห็นโทรมาบอกว่าตัวใหม่เด้ บ่ทันเห็นโทรมา
อะไร
ลูกปู่364
ขึ้นกัน96
ฮะ
96
96
แม่นเพราะว่า97มันดัง
อ๋อ97มันดังเพิ่นเลยให้ซื้อ96
แม่น
ปู่364น่ะ
จ้ะมี97 91 96
97
91 1กับ7มันตัวเดียวกัน
91
แล้วก็96
97 96
แม่นค่ะ
96หรือ98
96
96 97 91มันดังก็ซื้อตัวใกล้ๆร่องมาซั่นซะ หลายตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ซื้อแล้วอ๋อ เลขออกเบิ้ลก็สิเป็น55 77 77ซื้อ เออซื้อได้แล้ว แม่นบ่ เออซื้อในเว็บเจ๊แดงนั่นแหละ ที่อยู่ใต้คลิปเจ๊แดงน่ะ
แม่ขวัญไปไหนมา
บ่เคยซื้อจักเที่ยมัน
หาขายปลาป๋อง
เข้าง่าย มันเข้าง่ายเลขมา121นะขวัญกับ18 ไปซื้อไหม21กับ18ไป
นั่น เดี๋ยวมาทำไมเจ้าซื้อบ่
บ่ข้อยซื้อแล้ว
มาซื้อแล้วสอง
บ่
แล้วของข่อย
21จะได้มาใส่
เอาไปยังมาเลขข่อย
อ๋อบ่
เออข่อยยังตอนตัวฟัง
12 โอ้แม่นอยู่ว่าเลขเจ้ามาหลักหน่วยมา2มา4มา7บ่ บัดนี้เจ้าได้หลักหนึ่งมางวดก่อนนี่เราได้หลักห้ามามันออก51งวดนี้เราได้หลักหนึ่งมาเราเลยจับ12 14 17 นะขวัญนี่
ยายขวัญมื้อคืนที่เขาก็ให้เด้อ
เขาบอกว่า ฟันธงหนึ่งข่อยยังสอนมันอยู่
ฟันธงหนึ่งว่าสั่นนะขวน
หนึ่งหลักสิบ
ที่เขาให้มื้อเช้า
ว่า ล่างเน้นๆ
แต่ที่
12
20 52มาแรงแม่นอยู่
ตาม
52เลขอันนั่น
ตามที่จริงเลขหัน
เลขแม่น้ำหนึ่ง
ตามที่จริงเลขเขาหัน เขาให้หลักสิบมีสองตัว
อืม
แปดกับ หนึ่งบานนี้พอดีเขาเลยมาฟันธงเขาเลยฟันธงเขาว่าหนึ่งหันมันตรงกันหลายเขาก็เลยให้หนึ่งตัวเดียว
อืม
ไปหามานอน
ให้หนึ่งตัวเดียวบ่
เอา โอ้ยนี่ก็ได้คน
ขึ้นมา
เขาเลยให้หนึ่งตัวเดียว
เสียงดัง
มา บุ๊
ป่ามานอน
เขาก็บอกว่ามาลางบ่มีผมเขาบอกว่าบน แต่ว่าลางเนี่ย
เอาเปิดที่หยัง
แต่ว่าลางเนี่ยเขาว่าสามกับเก้า
เนี่ย ห้าเก้า
ลาง
ห้าเก้าตัวเดียวเฮ้ย
อ้าวอ้าวแม่นหยังปอเปียะอ้าว
เดี๋ยวมาหา
เล่นน้ำ
ปอเปียะ
ย่ายบ่เห็นหน้าย่าย
กล่องน้ำ เออ
บ่เห็นหน้าย่าย
บ่ขอซอง
อืม
ขอซองเบิ่งท่านผู้ชม
อืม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 
เลขนาขวานมาหนึ่งตัวเดียว
กันหนึ่งบ่
อืม
หนึ่งกระปูกับสองหนึ่งตัวเดียวเลย
หนึ่งตัวเดียว หนึ่งหลักสิบแม่นะขวานแม่
ข้างล่างหาหกกับหาเก้าอันหนึ่งลักสิบก็เป็น12ตัวเดียว
หนึ่งหลักสิบ
อืม
แต่ว่าออกง่ายเนี่ย
บัดนี้หลักหน่วยเพิ่นน่ะเจ็ด
จังว่านั่นแหล้ว
เลขปูให้สองมา
บอก
หาหนึ่งแต่ว่าสองกับหาตัวเดียวกันได้ไหมควัน กันหนึ่งหาได้
ไปเป็นได้เป็นได้
หนึ่งสองได้ หนึ่งสองหนึ่งหา
เป็นได้ขอให้ติดหนึ่งของเขาเขาว่า
หนึ่งสองหนึ่งหา
อืม
นักขวนนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหลักสิบท้ายเพิ่น247เพิ่นแล้ว 12แล้วเนาะ
แต่ว่าคน เออ
เออกันหนึ่งสอง
เอออันหนึ่งสอง
อืม
เออ โอ้หลายตัว
เจ้าหนึ่งก็ว่าแปดก็มา
เจ้าก็ว่าแต่ว่าดับแต่ก็ว่าสี่ดับเนาะสองก็ว่ามาจะว่าเนาะ
เออ
อืม
สั่น
แม่ว่าสองว่ามาแต่ว่าสองข่อยว่ามา
สองเขาก็ว่าดับ
ดับก็เสียจังไดมันได้ซื้อล่ะ
ว่าหันมาแล้วเนี่ยซื้อไปแล้ว100,000
บ่
เออ
มันบ่ดับเลยซื้อไปแล้ว
พอมันต้องซื้อ
ดับก็ดับ มันบ่ดับดอกเลขนั่นเพียงแต่มันจับบ่ถูกซื่อๆโอ้ยเขาเอาใส่เบิดสุดโตอยู่นะ
จังสันแล้วคุณเหลียวแล้วกันว่าดับก็มาสองก็มา สองก็มาแน่นอน แม่จะเปิดไฟเนี่ยมันฮอน
อิหยังอีกล่ะเจ๊แดงโอ้ยแต่เป็นเจ้าเห็นบ่มีค่าเนาะเบิ่งอย่า
โอ้ยจักสิฮ้อนอยู่ไส เฮ็ดหยังอยู่นี่
เอามาพันน็อตไปเสยโอ้
เอามา
เออปิดไว้
ย
ตึงมาเรื่องตึงตึง
เอามาเงินแสน
เอาใส่กระเป๋าไว้
เก็บไว้เก็บไว้กัน อย่าให้มันหายนะ
คิวเขาก็ให้12
ที่เขาก็ให้12
จับเอามือขึ้นเนี่ยว่าสิบ่ขอเพิ่นดอกก็เลยขอ
โอ้ยถึงทั้งบนทั้งล่างในไข่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่มันซื้อเบิดหลาย
ให้มา 127 แต่ว่ามัน
ว่าเคยอั่นซื้อเลขมันหลายแล้วว่าซื้อก็ยังว่าบ่อยากซื้อหลายโตก็เลยว่าอั่นจังไหนก็เอาเลขเจ้าของดีกว่า
21ค่ะ 21มาล่าสุด
งวดว่างหนึ่งหันกับ38กับเขาเขาว่าเลขออกแล้วก็เลยบ่ซื้อ งวดนี้จังไหนก็ซื้อลองเบิ่งว่าซั่น
เลขน้ำแข็งไหม เลขน้ำแข็งเลขน้ำแข็ง
เลขเจ้าของ
เลขลงน้ำแข็ง
ตัวไหน
มันสิมาอยู่
ตัวไหน
เบอร์โทรมันอยู่ในเครื่องนี่แหม่
ตัวไหน
บ่ทันได้ฮู้เลขเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นถูกคู่งวด
ถามเรียบแก่
เที่ยงบ่ายโมง
ถามเรียบแก่
เจ้าต้องขี่รถไปเฮียนหลังนั้นไปถามเขาอีกกิจ
อืม อืม
อืม เลขน้ำแข็งขอยมีเบอร์โทรมันอยู่เบอร์โทรอยู่ในเครื่องเครื่องมันไลฟ์สดอยู่
อืม
อืม
ถ้าเอา1221อีหลีเขาเลขเสี่ยงดอนอันที่ไปอัน เพิ่นไปเสี่ยงอิหยังก็ เสี่ยง
เสียงเซียมซี่
เออเสี่ยง เราไป
เออพี่เดือนไปเซ็นเซฟซี่อยู่นี่ล่ะอยู่อั่นน่ะวัดสุนทรีไก25พี่เดือน
อืม
25 25ก็ออกมาก็ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
2 252 255 055ก็สิได้ค่ะท่านผู้ชม มื้อเช้าเด็กน้อย เด็กมีเส้นน่ะเพิ่นให้55กับ05
ก็ซื้อเลขบ่คือหมู่คันซื้อบ่คันบ่มีหนึ่งก็บ่ได้นะก็บ่ได้ซื้อหมู่ผู้โตแล้วว่า
ที่แรกข่อยว่าข่อยบ่มักหนึ่งหนึ่งบ่มี
ซื้อ 12
ขอน้ำปูในหนึ่งตัวเดียวเนาะเลขข่อยกับสองข่อยก็คิดว่าสอง ผมยังยางมีห้อนอยู่ มาเขากับเลขพอดี
อ้วนว่าหือแหวนคือลูกคับแท้
เอา ทางบอกเนาะ ว่าจะจ้อยบอก
ปกติมันบ่คับเด้มันพอดีเด้แต่ซื้อมา
โอ้
เดือดตะกาวปีขาวเด้อ
เอค่ะเขานอนมาเป็นยัง
รวยๆถูกหวยหนึ่ง หนึ่งมีบน ซื้อ50บ่กลับ เน้นล่างหวยปู21ค่ะเลขมา 21ล่าสุด21เลขที่พหัสถูก
ล่าสุด
มาที่เดียวที่หานี่ล่ะ
งวดก่อนนั่นล่ะ งวดก่อน15บอกให้ว่ารอตอนเที่ยง เลขมีที่มา อีกเจ้าหนึ่งนั่น ต้องให้นักควรไปถามมั้ง
เจ้าใด
เจ้าอยู่นั่น
เจ้าใดอีก
เจ้าน้ำแข็งนั่นนะเลขเราถูกทุกงวด
เจ้าน้ำแข็ง
เลขเราสิมา
เจ้าน้ำแข็งปะหลุยได้ถามไว้บ่โทรถามปะหลุยปะหลุยเราถามทุกงวด
เออต้องหานั่งแม่ป่าน
บ่ให้ปลุยโทรถามเนาะ
แม่น
เครื่องมันก็อยู่ในนี่
บ่ บ่มื้อเช้านี่เรามาอยู่บ่หั่น
ลาวน่ะคือโทรศัพท์มาดูลูก
อ่า
บ่เลขเราสิมาเที่ยง
บ่
เออ เลขมีที่มานี่แหละท่านผู้ชม
อืม
เลขมีที่มานี่แหละเจ๊แดงก็
เอามันเที่ยงแล้วบ่แม่นบ่นี่มันเที่ยงแล้วเด้น่ะ
สิไล่ไม่บ่ อะไรสิ
มันเที่ยงมาแล้วหั่นน่ะ
โทรถามปะลุยกันให้เราไปโทรไป เครื่อง เบอร์มันอยู่ในนี่แหม
ไปถามบ่
เบอร์มันอยู่ในเครื่องไลฟ์สดจังซั่นก็สิโทรถาม
ถ้าถามก็ต้องไปถามอันเขาอันเพิ่นแล้วเขาแจ้งเพิ่นแล้ว
อืม ถามค่อยแก้ม โอ้ขอยอ้วนขึ้นเนาะแหวนก็คือคับแท้
ได้แหวน ได้ยายแหวน
เออ
ยายเบิ่งแหวนอันลูกนี้แหน่ เบิ่งแหวนลูกนี้แหน่
ป้าหลุยอันหวยอัน หวยคนส่งน้ำแข็งอันมาตัวใด
แกคืออ้วนแท้วะ
เอาโทรถามเอาแหม โทรถามเอา
บ่มีเบอร์โทรเรา
บ่มีบ่
เออบ่ได้เอาเบอร์โทรนำเราไว้
เอ้าข่อยมีอยู่ เอาท่านผู้ชมเฮ็ดจั่งใดล่ะไล่ใหม่บ่ออกไปละไล่ใหม่บ่ ออกไปแล้วมาไล่บอกใหม่บ่ เนาะ ออกไปมาไล่บอกใหม่เนาะ
จังมันจะใส่มันนั่งตักทุบเลยมันจะใส่ไหม
จบคลิปแล้ว เพราะว่าเบอร์โทรมันอยู่ในนี่มัน
ไผตด
ออกไปได้บ่
ไผตด
ออกไป
บ่มีเบอร์โทรเนาะคันมีเบอร์โทรเราสิโทรถาม
ข่อยมีอยู่ในเครื่องนี้นะ อืม เอาท่านผู้ชมออกไปใหม่เนาะจังไล่ใหม่จังบอกใหม่ ด่วนๆมันสินั่น โอนเงินเข้า ออกไปใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมออกบ่
เนาะอยากเนี่ยที่ไปถามเพิ่นโหลดเนี่ยเพิ่น
ออกไปใหม่ เอาสิไปถามไส
ต้องเอาเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรอยู่ในนี่แหม่ ออกเนาะเดี๋ยวไล่ใหม่